สวัสดีครับ วันนี้ข่าวฟุตบอลรายวันมีอะไรน่าสนใจบ้าง เราไปติดตามกัน และยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เรามาเริ่มกันที่ข่าวแรก เกปา ยอมหั่นค่าแรง เดอะซัน สื่อดังของอังกฤษรายงานว่า เกปา ผู้รักษาประตูของเชลซี อาจจะยอมหั่นค่าแรงของตัวเอง เพื่อที่จะได้ย้ายทีมแบบยืมตัวในช่วงเปิดตลาดนักเตะรอบสอง ในเดือนมกราคมนี้ เพื่อที่จะได้โอกาสกลับมาลงสนามอีกครั้ง หลังเจ้าตัวผิดพลาดบ่อย จนต้องเสียตำแหน่งตัวจริงให้กับเอดูอาร์เมนดี้ ที่เพิ่งย้ายเข้ามาร่วมทีม แถมยังตกเป็นมือสามต่อจากกาบาเยโรนายด่านจอมเก๋าที่ปัจจุบันเป็นมือสองของทีม เรือสนฉกเมสซี่มกราคมนี้ เดอะซัน หนังสือพิมพ์ชื่อดังของอังกฤษรายงานว่า แมนเชสเตอร์ซิตี้สนใจที่จะดึงตัวลีโอเนล เมสซี่กองหน้าของทีมบาร์เซโลนามาร่วมทีมในช่วงเปิดตลาดนักเตะรอบสอง โดยจะไม่รอหมดสัญญา ขณะเดียวกัน แมนซิตี้ก็เล็งที่จะดึงตัวชากาเลียมิดฟิลด์ทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ของทีมกัดบักมาร่วมทีมด้วยอีกหนึ่งราย ตอเรสปลื้มซัดแฮตทริกให้ทีมชาติ เฟอร์ราน ตอเรส ปีกทีมชาติสเปนของทีมแมนซิตี้ รับสุดปลื้มที่ยิงแฮตทริกได้ในเกมที่กระทิงดุไล่ขวิดอินซีเหล็กไปยับเยิน หกต่อศูนย์ พวกเราเล่นได้ดีและทำให้พวกเขาไม่สามารถเล่นกันได้อย่างที่หวัง เรามีความสุขมากกับฟอร์มการเล่น การทำแฮตทริกได้ในเกมพบกับทีมเยอรมัน มันทำให้ผมมีความสุขมากๆ ตอเรสวัย ยี่สิบ ปีเปิดใจ ริชาริสัน จวก คาวานี่จงใจทำร้าย ริชาริสัน กองหน้าทีมชาติบราซิลของเอเวอร์ตัน ได้ออกมาจวกคาวานี่ กองหน้าทีมชาติอุรุกวัยของแมนยู ที่มีเจตนาย่ำข้อเท้าของตัวเอง ชี้สมควรแล้วที่ถูกไล่ออกจากสนาม ในเกมที่บราซิลบุกไปชนะอุรุกวัย สองต่อศูนย์ โดยตอนแรกผู้ตัดสินได้ให้ใบเหลืองคาวานี่ แต่หลังจากเดินไปดู วี เอ อาร์ แล้วก็เปลี่ยนใจกลับมาให้ใบแดง เพราะมองว่าเจตนาทำร้าย นอกจากนั้น ริชาริสัน วัย ยี่สิบสาม ปี รับสุดปลื้มที่ได้เล่นให้กับทีมชาติ การได้รับใช้ชาติในฐานะตัวจริง มันยอดเยี่ยมมาก มันเป็นเกียรติที่ได้สวมเสื้อตัวนี้ เกมที่จบไป หลายคนมองว่าผมทำผลงานได้ดี แต่ผมคิดว่ามันจะต้องพัฒนาและเรียนรู้ให้มากยิ่งขึ้น สำหรับข่าวฟุตบอลในวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับ แล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ